หรือว่าจะจังหวัดศรีสะเกษต้องมาเจอกับหรือไม่ธรรมดาที่บอกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาอย่างยาวนานในโลกน้ำสีน้ำเงินเรือเจ้าแม่ทำเนียมทำเนียมนามสกุลแม่แก้วจากบ้านไผ่ตำบลเมืองนครอำเภอธวัชบุรีเมืองเกินร้อยหรือว่าเมืองร้อยเอ็ดมาดูสิว่าไอ้หนุ่มจากเมืองร้อยเกินจะได้เกิน ถือว่าเป็นรอบรองชนะเลิศผู้ชนะจะเข้าไปชิงถ้วยพระราชทาน ผู้แพ้จะได้ไปชิงที่สามครับ ร่องน้ำแดง ในนามหงฟ้ามหาราชเรือฟอร์มดีของพี่น้องชาวอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ น้ำเงินออก มาแล้ว ออกมาแล้วครับพี่น้องไม่ชักไม่ช้ากรรมการสะบัดธงสะบัดธงลงน้ำได้เรือออกมามาดูซิว่าการเข้าไปชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานจะยากเย็นแสนแสนหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือไม่ธรรมดาหงฟ้าหงฟ้ามหาราชนามเรือสีฟ้าเรือฟอร์มดีฟอร์มเก่งจากอำเภอราศีสไลพี่น้องชาวบ้านดงแดงตำบลด่านบึงดอกกำตุนหรือว่าจะจังหวัดศรีสะเกษต้องมาเจอกับหรือไม่ธรรมดาที่บอกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาอย่างยาวนานในโลกน้ำสีน้ำเงินเรือเจ้าแม่ทำเนียมทำเนียมนามสกุลแม่แก้วจากบ้านไผ่ตำบลเมืองนครอำเภอธวัชบุรีเมืองเกินร้อยหรือว่าเมืองร้อยเอ็ดมาดูสิว่าไอ้หนุ่มจากเมืองร้อยเกินจะใจเกินร้อยทำอะไรหงฟ้ามหาราชได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ยังไงยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ถูกมาดูใช่ว่าเรือคนนี้ไปสถานการณ์เมื่อลงน้ำแดงลงน้ำแดงหงฟ้ามหาราชที่เราจากเราในจังหวัดศรีสะเกษถึงไม่เจอเจอคู่มาตรการยาวเจ้าแม่ทำเนียมแปดเฮ้ยแปดเก้าศูนย์แปดคู่นี้หวยออกแปดเก้ารวยนี่นะคือว่าลงน้ำแดงลงน้ำแดงหงฟ้ามหาราชแตกมาแล้ว
เอาละครับแสงได้แสงไปแสงได้จะแสงผลไม่ผลว่าแล้วว่าแล้วหงฟ้ามหาราชบอกว่าได้เที่ยวได้ทีชิงหนีมาทำเนียมทำเนียมเริ่มก่อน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 แล้ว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 มาทำเนียมหงฟ้าทำเนียมหงฟ้าทำเนียมหงฟ้า
เข้า
เส้นชัย
โอ้ยมาแอบโดนน้ำซัดนะครับ ทำเนียมเนี่ยมาโดนซัดตอนท้าย ต้องวางพายไปก่อนครับ
ถ้าผ่านไอ้ทุนสู่สามเมตรมาได้ก็ถือว่า
ลองรอดนะครับรอดตาย
ลมแรงมากครับ
ครับ หรือเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับหงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะครับ